ที่ปรึกษาชาวฝรั่งเศสของรถไฟฟ้าสาย Cat Linh - Ha Dong มาแล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ปรึกษาชาวฝรั่งเศสประมาณสิบคนจะมาที่เวียดนามเพื่อประเมินความปลอดภัยของโครงการรถไฟฟ้า Cat Linh - Ha Dong นายเหงียนวันเทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวในการประชุมของรัฐบาลในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม กระทรวงคมนาคมมุ่งมั่นเพื่อให้ได้การรับรองความปลอดภัยของโครงการรถไฟฟ้าในเมืองฮานอย เส้นทาง Cat Linh - Ha Dong ภายในเดือนธันวาคม ในขณะเดียวกันก็มุ่งมั่นที่จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะนำโครงการไปสู่การดำเนินการเชิงพาณิชย์ ก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่คองเกรสเดอะปาร์ตี้ ไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีได้เคยให้ความเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการรถไฟฟ้าแห่งแรกในเวียดนาม ซึ่งลงนามในปี สองพันแปด ความล่าช้าของโครงการถือเป็นข้อบกพร่อง และในขณะเดียวกันเพื่อเอาชนะปัญหาทุกอย่างอย่างรวดเร็ว ให้ดึงประสบการณ์ความร่วมมือกันสำหรับโครงการโดยทั่วไปรวมทั้งของกระทรวงคมนาคม ปริมาณการก่อสร้างและการติดตั้งอุปกรณ์ของโครงการโดยทั่วไปได้เสร็จสิ้นไปได้รับการยอมรับ ห้าในห้า รายการงานและอุปกรณ์เฉพาะได้รับการยอมรับ เก้าในสิบเอ็ด งานหลักในเวลานี้คือการกรอกเอกสารเพื่อรับช่วงงานส่วนประกอบ ทำการหาข้อยุติสุดท้าย ตรวจสอบสัญญาจ้างของทั้งระบบ และดำเนินการประเมินความปลอดภัยของที่ปรึกษา ในระหว่างการดำเนินการทดสอบระบบ ยังมีปัญหาอีกจำนวนหนึ่งที่ผู้ลงทุนกระทรวงคมนาคม เมืองฮานอย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่สามารถแก้ไขได้ ดังนั้นในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงตัดสินใจแก้ปัญหาตามกฎหมายและด้วยเจตนารมณ์ นายกรัฐมนตรีไม่ได้แทนที่งานภายใต้อำนาจของผู้ลงทุนหรือคณะกรรมการท้องถิ่นของเมืองฮานอย นายกรัฐมนตรีแนะนำกระทรวงและเมืองฮานอยให้มีจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือที่สูงขึ้น อย่างต่อเนื่องมากขึ้น ใช้เวลามากขึ้นในการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ปัญหารถไฟฟ้าสาย Cat Linh - Ha Dong อย่างรวดเร็ว และปลอดภัยเป็นงานพิเศษที่ฝ่ายการเมือง ผู้ลงทุนและเมืองฮานอยต้องให้ความสำคัญ ความปลอดภัยต้องมาก่อน นายกรัฐมนตรีระบุ เพราะหากเกิดข้อผิดพลาด จะเกิดภัยพิบัติใหญ่ การทดสอบทางเทคนิคของผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษา จำเป็นต้องทำอย่างมากเพียงพอ ที่จะสรุปได้ว่าโครงการนี้มีความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ โครงการรถไฟฟ้า Cat Linh - Ha Dong เริ่มต้นในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด คาดว่าจะเปิดดำเนินการในไตรมาสที่สองของปี สองพันสิบเก้า แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้กำหนดวันเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการ ในเดือนมิถุนายน นายกรัฐมนตรีได้มอบให้กระทรวงคมนาคมดำเนินการโดยเร็ว และให้ได้เริ่มใช้งานเส้นทางรถไฟฟ้าสาย Cat Linh - Ha Dong ภายในปี สองพันยี่สิบ ให้รายงานต่อรัฐบาลเกี่ยวกับปัญหาของโครงการ และส่งให้รัฐสภาพิจารณา เส้นทางมีความยาว สิบสามจุดห้า กิโลเมตร มี สิบสอง สถานี รวมทั้งพื้นที่ดีพอร์ต เงินลงทุนเริ่มต้นรวม ห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ จากนั้นปรับเป็น แปดร้อยหกสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ